ความสุขไหมยิ้มให้หน่อยเอ้ยไป ไป ไปเลยอ่ะอืมไปก่อนเลยไปก่อนแม่เลยป่ะไปเลย เดินไปหน้าหน้าแม่เลย
เราทำรถไฟกันไหม
ครับโอ้เราไม่ขับรถแล้ว อันนี้เป็นของไม้หลงเดี๋ยวเขาจะมาหาไม่เจอ อันนี้เป็นของเขา
อ้าว
อืมเดี๋ยวเขาหาไม่เจอป่ะ
อ้าวลูกเจนแค่พูดเฉ
อ๋อแค่พูดเฉยๆเอาไปไป
ยๆ ลูกเจนขับรถไฟรถไฟว่าทำรถืไฟกันไหม
อ ม เดี๋ยวทำรถไฟกันไหมป่ะ
ลูกเจนแค่พูดแบบนี้เฉยๆไม่ได้บอกแม่
โอ้ เราไม่ได้บอกแม่ใช่ไหม
รถของเราอยู่ที่ไหน
รถของเราอยู่โน่น
ฮะอยู่นู่นเหรอ
ใช่
ก็มีไม้กั้นอยู่ข้างๆนี่ไงไม้กั้นอ่ะอยู่ข้างๆที่สถานีรถไฟเดี๋ยวไม้กั้นก็ล้ม
อ๋อ เดี๋ยวแม่กั้นก็ลงใช่ไหมอ่ะเปิดประตูเลย
ได้
บอกพ่อเปิดให้
พ่อเปิดให้หน่อย
อืม ไปดึงเลย
ตึ๊บตึ๊บได้โอเค
ดึงนะ อืม ไป
เอ๊ะ
พ่อก็ใช้กับตู้ตู้ใช่
เรียบร้อย สถานีรถไฟ
侬个都脚呢，个成脚子呢。
ไอ้กูแต่ซ้ำเดิมนะหนูชิกายอ่ะจองเก่าได้อยู่เอาอ่ะเอไอ้เก่งเก่งปงละปงละปงละวู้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 พ่อทำอะไรวู้จ้าจ้าเอ๊ะอร่อยนะแม่เนี่ยเนี่ยดี จ้า จ้าแอมฮะดูดู Mommy finger, mommy finger. ว้าว รถไปได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ มันมีทรายกบทรายเยอะ เดี๋ยวต้องให้รถคันนี้มาอู่ก่อน
เหรอ
และมีอุโมงค์ด้วย
มีอุโมงค์ด้วย
เอารถมาทำอุโมงค์อ่ะ
เอารถมาทำอุโมงค์
เวลารถเหยียบ เหยียบแล้วเห็นไหมอุโมงค์พังโอ้
อุโมงค์พังหมดเลย
อุโมงค์พังเวลารถวิ่งอะโอ้ โอ้โอ้ เราให้กดไฟไปก่อน
มืดแล้วหกโมงแล้วหกโมงเย็น บรรยากาศ